เครื่องโทรศัพท์จะระเบิดแล้วเนี่ย ดูแค่นี้พอนะเครื่องโทรศัพท์จะระเบิดแล้ว
งูหาย
เนาะจระเข้เผือก
เราไข่ตัวนั้นดิไข่ พ่อไข่ตัวอาปากอันนั้นดิ
ไปแล้ว
ตัวอาปาก อาปากอาปากอา นี่อาปาก
โอ้เรายืนอยู่บนหัวไอ้เข้เลยเนี่ย
เนี่ยไอตัวอาปาก ไข่ตัวอาปาก ตัวนี้ดิไข่ตัวนี้ไอตัวนี้ เดี๋ยวพ่อเอาวิดีโอไปให้ตาต้าดูไหม เพราะตรงนู้นตัวนู้นตัวนู้น ตัวนู้นไอตัวใหญ่สุดอะ
เป็นไงกล้องเป็นไง
ตัวเผือกเนี่ย
จ้ะจ้ะ
อยู่ล่างเนี่ย ตัวนี้ต้องถ่าย
ไอตัวนี้สีเผือกมีตัวเดียว
ตัวนั้นขยับ